สวัสดีครับผม TonnamGG มาแล้ว ตอนนี้ก็ตามข่าวกระแสของหน้าเว็บหรือหน้าทวิตเตอร์นะครับ แล้วก็มีอะไรเด้งขึ้นมาก็น่าสนใจอีกตัวหนึ่งเพราะผมช่วงนี้ก็ตามตัวสำรองหลังจากเหมือนกับว่าตกรถตกลาจากตัวของ Bad Baby Dino เพราะผมมองว่าประมาณนี้นะ ที่ไปที่มาก็คือ Bad Baby Dino อ่ะผมมองตั้งแต่มันประมาณสักตัวละ ห้าพัน หรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า Ethereum ตอนนู้นนะ แล้วตอนนี้มันไป สามหมื่น กว่า ซึ่งก็ยากที่จะเข้านะครับทำไมถึงมองตัวนั้นก็เพราะว่ามันมีมี land ของมันอยู่ใน sandbox แล้วก็มันได้เข้าซื้อ land ของ NFT World ด้วยนะครับ ซึ่ง land สอง land นี้ก็อย่างที่เคยรู้นะว่ามันมันไปราคาไกลแล้วนะครับ เหมือนกับที่เคยเปิดให้ดูหรือว่าเฝ้าติดตามกระแสของพวก land ของ NFT World นะ ตามนี้นะครับ ตอนนี้ NFT World land มันอยู่ land ละ นี่เลยฮะสิบห้า Ethereum ไปแล้วนะครับ ก็เราตามตั้งแต่ประมาณหนึ่ง Ethereum ตอนนู้นนะ ถ้าใครเคยเห็น TonnamGG ได้ตาม land ตัวนี้นะครับ ตอนนี้มันไปถึง สิบห้า Ethereum ไปแล้วราคา floor นะ ไม่นับ land ที่เขาซื้อแล้วก็เขาพัฒนาจนเป็น map ที่เสร็จแล้วนะครับ ซึ่งไอตัวของ Bad Baby Dino น่ะมันมันเสร็จแล้วไง แล้วก็มีการประกาศชัดเจนว่าในหน้าเว็บของไอตัวไอตัว NFT World นะครับเขาประกาศชัดเจนว่าตอนนี้มีเกมนะครับ เดี๋ยวสักครู่ไปให้ดู ตอนนี้มีเกมที่สามารถจะเข้าไปเข้าไปเล่นใน NFT World ได้แล้วนะครับ ตามนี้ถ้ากด play เข้าหน้าเว็บของเขานะ แล้วก็กด play now เนี่ยก็จะเห็นว่าที่เขา confirm ว่า land เสร็จแล้วแล้วก็เข้าไปเล่นได้ก็มีตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ตามตัวนี้อีกตัวหนึ่งด้วยนะ ตัวนี้ Dino World ที่ไปแล้วราคาไป ส่วนตัวนี้ขายตั๋วกันอยู่นะครับ ใครเคยเห็นตัวนี้ผมหายังไม่เจอ แต่เคยเห็นแวบๆแล้วก็ในไลฟ์วันก่อนผมหาไม่เจอนะ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือตัวนี้ถ้าเป็นไอตัวของอ่ามัมมี่อะฮะตัวนี้เป็นมัมมี่นะ ส่วนตัวอื่นยังไม่มีนะครับ ซึ่งที่เพิ่งเห็นแล้วก็เพิ่งมิ้นก็เสร็จก็มาดูโปรเจกต์ตรงนี้นะครับ Creepy Cream นะครับ นี่เป็นลักษณะของหุ่นยนต์สู้กับตัวของครีมยึกยืยยึกยืยเนี่ยนะนะครับ ซึ่งเขาได้ทำการมิ้นไปเสร็จแล้วนะครับผมก็ตามนี้ซึ่งส่วนใหญ่เราเห็นตอนที่มิ้นเสร็จตลอดนะ ตอนที่โครงการเขาทำต่างๆ เราไม่ค่อยได้ตามนะครับ อยู่ๆพอมาเห็นก็เด้งในตัวของทวิตนะครับอ่ะไม่เป็นไรก็ถือว่าให้คอมเมนต์กันไปเรามารอซื้อก็ได้นะครับผมอ่ะทีนี้หน้าเว็บของมันก็ประมาณนี้ไปดูเขาบอกว่ามิ้นเสร็จแล้วให้คุณไปดูใน OpenSea คุณก็ไปกดตามนี้นะอ่านะครับผมก็กดปักไว้หน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาดูหน้านี้ก็ได้อ่าจะดูว่ามันเจ็ดวันเนี้ยมันราคามันไปยังไงนะครับ อยู่ข้างล่างสุดเลย นี่ฮะตอนนี้ราคามันก็บวกไปใน ยี่สิบชั่วโมง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็บวกไปจากราคาที่มิ้นท์นะนะ สี่หมื่นเก้าพัน ตอนนี้แสดงว่าเพิ่งมิ้นท์นะครับ มาดูว่าเฮ้ยเมื่อกี้มัน ศูนย์จุดหนึ่ง ตอนนี้มันไป ศูนย์จุดสามห้า ไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมดูอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง ราคาโฟ เอาชิบเป่งแล้ว อ๋อ อ๋อ ตัวนี้มันมีสองตัว ดูตัวนี้ตัวตัวนี้ อ่า อันนี้ อันนี้นะครับ มันมีตัว อ่า ต้องอธิบายเดี๋ยวสักครู่นะ มันมีสองตัว <laughs> ลืมขอโทษด้วย ตัวนี้ทำไว้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น ส่วนตัวนี้เป็นหุ่นนะ ทำไว้ หกพัน ชิ้น ราคาก็เลยต่างกัน อ๋อ โอเค ขอโทษ ขอโทษ ไม่ได้บอก ไม่ได้ดูให้ดีนะครับ ตกใจไปนะครับ นึกว่าพอดูปุ๊บราคาขึ้น นี่ฮะ ก็ฝั่งหุ่นเหมือนจะดูดีกว่าฝั่งคลิปปี้ Creepy Creams เนี่ยก็ดูดึงดึงดื้อๆนะ น่ากลัวน่ากลัวอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้ฝั่งไหนเป็นพระเอกนะครับ ผมก็ไม่รู้นะ Alpha Wave นี่สองเขามิ้นคล้ายๆสองเกมหรือเปล่า อันนี้ไม่ไม่ทราบนะครับ แต่หน้าเว็บของเขาเหมือนกับมันต่อสู้กันเองไง ก็ไม่รู้นะครับ รายละเอียดของเกมก็ยังไม่ทราบ เพียงแต่เราเห็นแล้วมันมิ้นแล้วก็เด้งขึ้นมานะครับ ราคาเหมือนว่ามันเด้งภายในมากี่วันแล้วมาดูนะ อ่าสมมติดูตัวขออนุญาตดูตัวตัวที่แพงๆแล้วกันนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้นะ มันเริ่มขายกันตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ นี่นี่มิ้นมิ้นตั้งแต่เฮ้ยมิ้นตั้งสี่เดือนก่อนแล้วเหรอ <laughs> ทำไมเราเพิ่งเห็นล่ะครับ อะไรกันครับเนี่ย เออ เอาไม่เป็นไร ก็อาจจะมิ้นตั้งแต่สี่เดือนก่อน แล้วก็เพิ่งมี land ในตัวของ เอ ที World หรือเปล่านะครับ ส่วนตัวนี้ล่ะ มิ้นเมื่อไหร่อ๋อ นี่เพิ่งมิ้นครับ ตัวนี้ ตัวนี้เพิ่งมิ้นนะ เนี่ยเพิ่งมิ้นแสดงว่าใช่ฮะ ผมก็เพิ่งเห็นเพราะว่าเห็นจากตัวนี้แหละที่สนใจ ถ้าเห็นตัวนี้ผมยังไม่สนใจเท่าไหร่นะ ไอตัวตัวน่ากลัวน่ากลัวเนี่ย พอเห็นเป็นหุ่นยนต์เลยสนใจไง ก็เลยมาดูนะครับ โอเค แสดงว่าเนี่ยเพิ่งมิ้นตัวนี้เพิ่งมิ้นส่วนตัวนี้มิ้นมานานแล้วนะ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้น อาจจะช่วงระดมทุนช่วงแรกนะครับ ก็เลยนะครับไม่ตูมตามขึ้นมา แต่แต่ว่าไอตัวนี้เหมือนว่าหุ่นมันดูดีขึ้นก็เลยอาจจะดังนะครับ มิ้นออกมา หกพัน ตัวรวมเป็น เจ็ดพันห้าร้อย ตัวในตัวนี้นะครับ มาดูหน้าเว็บของเขานะครับ เขาจะบอกว่าเขามี land อยู่ เอฟ ที World เรียบร้อยแล้วนะนะครับ แล้วก็อยู่ใน Sandbox ด้วย ซึ่งตรงนี้จะมีบอกอยู่นะครับ มี Sandbox กับ เอฟ ที World นะครับ กดเข้าไปนะครับ นี่ Sandbox นะครับ ก็รูปเกมต่างๆ มี map มีอะไรแล้วแสดงว่าน่าจะเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ขออนุญาตให้ทุกคนศึกษาเพิ่มเติมด้วยประมาณนี้ส่วน เอฟ ที World NFT World กดเข้าไป นี่ฮะ อันนี้ NFT World นะ ก็ map มันประมาณนี้ ซึ่งสองเกมนี้มันลักษณะคล้ายกันนะครับ เป็นลักษณะของบล็อกบล็อกเหมือนกับไมไอตัวเนี่ย มันคือต้นฉบับมาจาก Minecraft ไง แต่ NFT World เนี่ยอาจจะเอา Minecraft เข้ามาเล่นใน land ของเขาเลยนะครับ ดังนั้นมันจะเหมือน Minecraft มากกว่า Sandbox นะ อย่างนั้นนะครับ แล้วก็ land น่าจะทำครั้งเดียวเอาไปใช้ได้ทั้งสองเกมเลยนะครับ ดังนั้น land มันน่าจะเหมือนกับ Minecraft มากกว่าตัวของ Sandbox นะครับ ตัว NFT World เนี่ยเพราะมันเอามาจากตัวของ Minecraft เลยไง แต่ความสวยผมว่าตัวตัว Roblox ที่ลูกผมเล่นน่ะ สวยกว่าพวกของ Minecraft เนาะ <laughs> มันดูมันดูเป็นมีอะไรแล้วก็เห็นภาพน่ารักกว่าสวยกว่าเยอะนะครับ ดูมีอะไรมากกว่าอ่ะมาดูในหน้านี้ต่อนะครับผมตัวนี้มันจะมีให้เช่าที่ดินด้วยก็อาจจะมีที่ดินเหลือแหละ เพราะว่าใน NFT World นะแผนที่ของเขามันใหญ่กว่า Minecraft มากนะครับเขาใช้เป็นแผนที่เป็นตารางกิโลเมตรเลยนะครับทุกคนเปรียบเทียบกันก็ขนาดใหญ่กว่าน่าจะใหญ่กว่า Minecraft มากเลยนะครับส่วนในข่าวที่เขาบอกว่าตัว Creepy Cream เนี่ยมันมี land อยู่ในตัวของ NFT World นะก็ตามข่าวนี้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าอยู่ใน land สองสี่หกศูนย์เรามาดูกันหน่อยสองสี่หกศูนย์มันคือ land ตรงไหนนะครับสองสี่หกศูนย์ อยู่ที่กี่ตารางกิโลเมตรนี่ฮะสองสี่หกศูนย์พื้นที่สองร้อยห้าสิบสามตารางกิโลเมตรนะครับเหมือนตรงนี้จะทำเสร็จแล้วเหรอใช่ไหมเนี่ยหรือเปล่าเราให้เช่าตรงนี้เหรอ <laughs> ก็ไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะครับอันนี้คือเป็น land ที่เขาทำเสร็จแล้วหรือเปล่านะครับก็ขนาดของ land มันต่างกันถ้าคุณเอาของ sandbox มาใส่ตรงนี้ก็อาจจะได้แค่นี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะอันนี้ยังไม่เคยรู้นะครับไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้แต่ก็เขาบอกประมาณนี้แล้วก็มีปล่อยเช่าไงในหน้าเว็บของเขานะเนี่ยเขาก็ปล่อยเช่านะครับให้เช่าที่ดินโดยบอกว่าคุณต้องการจะเช่าเป็นกี่เดือนนะครับนี่นะครับผมสามเดือนหกเดือนสิบสองเดือนนะครับก็ลองสนใจจะไปใช้บริการก็ลองติดต่อเข้าไปดูหน้าของเดฟนะครับก็ประมาณนี้นี่ฮะอเล็กอารัมลีทอมเซอร์ชูอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยชื่อเขานะลองไปเช็คดูนะครับคำถามที่พบบ่อยลองไปถามเขาดูนะครับแล้วก็มีเหรียญนะครับผมเออเอา <laughs> หนึ่งสกู๊ปเท่ากับหนึ่งสกู๊ปเยี่ยมเลยครับผมอ่ะอันนี้ก็คือข่าวอัปเดตเกี่ยวกับ NFT นะที่เข้าไปใช้บริการ land ของ Sandbox แล้วก็ตัว NFT World นะครับที่มองว่าถ้าเขามีเกมอยู่สอง land นี้ก็น่าจะไปได้ดีนะครับแต่เบื้องลึกเบื้องตื้นยังไงศึกษาเพิ่มเติมด้วยทุกคนไม่ได้แนะนำการลงทุนนะเพียงแต่มาตามกระแสคุณสามารถจะดูมันเรื่อยๆได้นะครับดูการอัปเดตติดตามมันได้นะครับดูวิธีการอะไรต่างๆได้ศึกษาเพิ่มเติมด้วยผมก็มาแจ้งแบบด่วนๆรีบๆเดี๋ยวมันจะราคาอาจจะเอื้อมไปถึงไปอีกนะครับเพราะยิ่งคนเข้าเยอะก็จะเป็นอย่างนี้ทุกเกมอยู่แล้วนะครับผมอ่ะวันนี้มากันเร็วๆนะครับต้นน้ำจีจีอย่าลืมกดติดตามต้นน้ำจีจีไว้ด้วยนะเรามีช่องทางการติดต่อแล้วก็เป็นคลิปที่ส่งไปทางสองช่องทางคือ YouTube แล้วก็ Fanpage Facebook นะครับ YouTube ช่องนี้ต้นน้ำจีจีนะครับผมนะครับต้นน้ำจีจีนะครับคนคนติดตามตอนนี้ หกพัน หนึ่งร้อยสิบสาม คนนะครับ แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook ตอนนี้คนยังไม่เยอะนะครับ เพราะเราไม่ได้โปรโมทอะไรเท่าไหร่นะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยอยู่ใน description ข้างล่างนะครับ จะอัปโหลดวิดีโอไปพร้อมๆกันนะครับ คุณถนัดทางไหนคุณชอบดูคลิปทางไหนก็ตามสะดวกได้เลยนะครับผม แล้วก็ทางช่องทางการพูดคุยของเราเราจะคุยกันประจำนะครับ ในตัวของ Discord TonnamGG นะครับ Discord TonnamGG ตอนนี้มีผู้อยู่ใน Discord ตอนนี้ สามพันสี่ร้อยสี่สิบหก คนเข้ามาได้นะครับ เรายินดีพูดคุยกันตลอดที่นี่นะครับผม อ่ะ วันนี้ไปก่อนกราบขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับผม